สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด นะครับ โปรเจกต์ใหม่นะครับ ลองทำดูนะครับ กล่องใส่ลูกไก่นะครับ เพราะที่บ้านมีแมวนะครับ แล้วก็ติดหน้าหนาวด้วยนะครับ ลองทำดูครับ วางไว้กลางแดด ช่วงก่อนไว้ทำอย่างนี้นะครับ ซื้อสุ่มมาแล้วก็ใส่ตาข่ายด้านล่างนะครับ แล้วตอนเย็นบางทีผมไม่ว่างมาเอามุ้งครอบนะครับ กลัวแมวมากินนะครับ ก็เลยลองทำแบบนี้ดู เนี่ยครับ กว้างประมาณเมตรยี่สิบเท่าไอตัวไม้ลามิเนตที่เหลือจากหน้างานนะครับ ความยาวเมตรยี่สิบนะครับ ความกว้างเจ็ดสิบ เมตรยี่สิบนี่เท่ากับไม้ลามิเนตที่เหลือจากหน้างานมานะครับ พวกนี้เกิดจากตู้ฟักไข่นะครับ พ่อเป็นพม่าเชียงตุง พวกนี้นะครับ ตอนกลางวันนอกก็จะน่าจะได้แดดนะครับ เพิ่งมาลงดินนะครับ ช่วงก่อนอยู่ในกรงเหล็กอย่างนี้อยู่ในโกดังนะครับ เปิดไฟให้ มันโตแล้วนะครับ ลองมาใส่ตรงนี้ดู แต่ตอนเย็นต้องเปิดไฟให้นะครับ ด้านบนก็เอาตะข่ายปิด นี่ครับ กันทั้งแมวกันทั้งลมนะผมว่า ตอนนี้ทำให้สี่กรงนะครับ สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ